สวัสดีครับ วันนี้มาตัดผักสลัดนะครับ เห็นไหมเอ่ยด้านหลังนะครับ วันนี้ผักก็ เริ่ม ตัดได้แล้วนะครับ ก็จะทยอยซอยไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้า อ่ากำลังได้แสงแดดแล้วตอนเช้านี้ก็หมอกลง ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับวันนี้ วันนี้ก็ ผักสลัด พวกอ่าสลัดแก้วก็ยังยังไม่เข้าหัวนะ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่พวกที่เขาโตเร็วๆก็จะมีพวก กรีนโอ๊กนะครับ โตเร็วมากนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายไว้ว่า อ่าปลูกผักแบบไม่คุมฟางกับ แบบคุมฟางนะดู ฝั่งนี้จะห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะครับ ดูความเร็วของเขานะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ประมาณ บางทีลงวิดีโอไปมันก็จะ วันที่ถ่ายมันอาจจะถึงนะ แต่วันที่ลงมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ มันนิดนึงแหละ เป็นอาทิตย์ก็มี <laughs> โอเคก็ พวกเนี้ยเราต้องตัดแล้วนะครับ ไม่ตัดเดี๋ยวเขาจะพุ่งนะครับ เห็นไหม มันจะมันชนกันหมดแล้วนะครับ สังเกตดูฝั่งนู้นมันยังไม่ชนกันใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งมันจะเหมือนแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ แก่กว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่กรีนโอ๊กแล้วก็ Red Rapid นะครับ นี่เป็นกรีนโอ๊ก เขาจะสวยมากเลยนะครับ นี่ นี้ ไซส์ประมาณ ประมาณสองขีดน่าจะได้สองขีดนะครับ หนักก็ได้อยู่ เห็นสังเกตได้ว่า ตอนนี้มันเริ่มหนาวแล้วนะครับ ผักเขาจะโตเร็วมาก แล้วก็จะมีน้ำค้างนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ มันทำให้ผักเราชุ่มชื่นตลอดนะครับ เขาก็โตเร็ว บวกกับตอนเช้าเงี้ย แสงแดดเขาได้เต็มที่นะครับ มันก็จะทำให้เขาสังเคราะห์แสงแล้วก็โตเร็วมากนะครับ บวกกับเราลดน้ำหมักตอนกลางคืนนะครับ ไม่ใช่ตอนกลางคืนอีกตอนเย็นนะ ถ้าใครว่างก็ลดตอนกลางคืนได้นะครับ <laughs> เป็นไปได้อยากลดตอนกลางคืนนะ เพราะว่า อากาศมันเย็นดีนะครับ แต่ปัญหาคือ เรา ไม่มีแสงไฟในการมองกลางคืนนะครับ เพราะว่าที่ของผมมันอยู่ ไกลนะครับ ห่างจากบ้านเป็นกิโลกว่าเลยนะครับ ครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ตัด วิธีตัดก็เป็น สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ สลับเป็นฟันปลานะครับ นี่ ตัดต้นนี้ ต้องมาตัดต้นนี้อีกตัดต้นนั้นนะครับ แต่ถ้ามันห่างแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องตัดซับฟันปลาก็ได้ ให้สังเกตดูว่าต้นไหนมันชิดกันในต้นนี้นะครับมันชิดกันก็เอาออกนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้มันไม่มีนะครับ เราก็จะตัดต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ยังเอาไว้ก่อนยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ทยอยตัดต้นใหญ่ไปก่อนก็ได้ หรือไม่อย่างนั้นใครอยากได้ เฉพาะไซส์ใหญ่ๆขายไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลยเราก็ต้องตัดต้นเล็กออกไปนะครับ ให้เหลือต้นใหญ่ไว้ไม่งั้น ต้นเขาก็จะไม่โตกว่านี้นะครับเพราะต้นเล็กมันก็โตกว่านี้นิดนึงนะครับมันจะไม่ใหญ่เท่า ตรงที่มันโตมาเร็วๆอย่างนี้นะครับ มีอยู่สองเทคนิคนะครับ ที่สำคัญเลยถ้าใครอยากขายไซส์ประมาณสามต้น ห้าต้นโลอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีนี้คือ เห็นไหมครับ เมล็ดพันธุ์เขาจะไม่ค่อย มันก็เหมือนคนนะครับคนที่ไซส์เล็กก็เล็กแต่คนไซส์ใหญ่ก็ใหญ่นะครับ แล้วก็ เอาต้นใหญ่ไว้ นะครับต้นเล็กอาจจะทยอยขายเป็นพวกเป็นเบบี้สลัดเนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ต้นเล็กๆเนี่ยครับ แต่ผมก็จะขายอยู่ไซส์กลางๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ใหญ่กว่านี้มันก็ มันมันมันขายไม่ได้หมายถึงว่า นี่เขาต้องการแบบกินผักให้มันหลากหลายอย่างเช่นต้นต้นนี้หนึ่งต้น ต้นนี้หนึ่งต้นเนี่ยสลับกัน สองสามต้นเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าต้นมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันใส่ได้ต้นสองต้นเองในถุงนึงนะครับ มันก็ทำให้ อ่าผู้บริโภคเขา เลือกได้ไม่เยอะนะครับบางทีก็กินไม่หมดต้นมันใหญ่นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ผมก็จะสลับกล้อง วนไปวนมานิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยถ้าว่าถ้าใครเวียนหัวนะครับ ก็ตัดแต่งนิดนึงนะครับแต่ส่วนมากผมจะไม่ล้างนะผมจะตัดทิ้งอย่างเดียว ตัดพวกนี้ ไปที่ไม่สวยทิ้งนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเอาไปล้างเอง ถ้าเกิดว่าเราไปล้างเนี่ยบางทีผักมันกรอบไง เราไปแตะนิดแตะหน่อยบางทีมันหักเนี่ยมันก็จะช้ำนะครับ ผักเราจะกรอบมากนะครับ เห็นไหม ขนาดใบที่ไม่ไม่ดีเรายังกรอบเลยนะครับ นี่ก็ทิ้งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยในดินต่อไปนะครับเราไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งนอกแปลงนะทิ้งไว้ในแปลงแล้วก็ จะใช้รดที่ดินต่อนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ ขอตัวไปส่งผักก่อนนะครับ ให้ดูต้นนี้อีกทีนึง Red Rapid นะครับ เดี๋ยวให้ดู Green Oak อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ดูใกล้ๆ มาตัด ตรงนี้ดีกว่า ตรงที่เขาต้น ติดติดกันแบบนี้นะครับ นี่ วิธีตัดก็ให้เอียงนะให้เอียงต้นเขาออกมาด้านข้างนี้แล้วก็ตัดนะครับใช้สองมือแต่อันนี้ ขออนุญาตตัดข้างเดียวนะครับ โอเค ปึ๊บ หักละ นี่นะครับ ผักสลัดกรีนโอ๊กนะครับ นี่ก็ประมาณสองขีด นิดนะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นสามขีดมันจะต้องหนักมันจะต้องเข้าหัวกว่านี้นะ อันนี้คือ ไซส์ที่ตลาดต้องการแล้วก็ มาตรฐานที่เขาตั้งไว้นะ แล้วก็กำลังอร่อยเลย ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะเริ่มแก่นะครับมันก็จะไม่อร่อยละ เขาก็จะไม่กรอบนะครับ นี่ อันนี้มือผมนะเต็มๆ ให้ดูด้านหลังนะครับ ชึบ ด้านนี้ไม่ได้แสง บังนะ ฝั่งนี้ดีกว่า ชึบชึบ นี่ เหมือนเดิมนะครับตัด รากเขานิดนึง นี่ จะมีเศษที่ เหลืองๆใบเหลืองๆด้านล่างนะครับ เอาทิ้ง ดูความกรอบเขานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครเอาไปกินก็ต้องล้างนิดนึงเอามือลูบๆมันจะมีแค่ประมาณสองสามใบตรงนี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะถ้าเกิดว่าฝนตกแล้วดินมันกระเด็นเข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องล้างลำบากหน่อยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอตัว ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม